ขอดูวงเลี้ยวหน่อยนะครับ เลี้ยวได้เร็วไหม ว้าว เลี้ยวได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ เลี้ยวได้แบบเร็วมากนะครับ เลี้ยวได้ดีมากนะครับ เรือเร็วแต่ว่าอาวุธน้อยนะครับ หลบเติมเลือดก่อน ไม่อย่างนั้นแพ้แน่นอน ตามประกบเลยครับ ประกบยิงเลยครับ ตามประกบยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ สวัสดีปะการังแน่นอน สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเจ้า FGS S สี่สิบเอ็ด Tiger มันมีชื่อย่อว่า Type หนึ่งสี่แปด นะฮะ เรือลำนี้เป็นเรือของประเทศฝรั่งเศส สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตซื้อเรือก่อนนะครับ อ่า โอเค เราซื้อเรือมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นเลยครับ มาดูที่ข้อมูลเรือก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือความแข็งแรงอยู่ที่ สี่หมื่น ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะ พอดีพอดีนะ ต่อไปอยู่ที่ความเร็วเรือ ความเร็วเรืออยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ ก็ถือว่าเร็วนะครับ ต่อไปความคล่องแคล่วอยู่ที่ สองจุดสอง ความคล่องแคล่วถือว่าน้อยนะ ช่วงเรดาร์อยู่ที่ สิบสามจุดสาม ก็ถือว่าปานกลางนะครับ ระยะตรวจสอบของโซน่าอยู่ที่ หนึ่ง กิโลนะฮะ อาวุธในเรือมีอยู่ สาม อย่างนะครับ เริ่มจากอันดับแรกเลยก็คือจรวดนะครับ จรวดเป็นของ เอ จี เอ็ม หนึ่งเจ็ดหก Griffin นะครับ สร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่ง นัด อันดับต่อมาเป็นปืนใหญ่ เป็นของ Mirara เจ็ดหกทับหกสอง Compact ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร สร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย และอันดับสุดท้าย ปืนใหญ่อัตโนมัติ เป็นของ โบฟอน แอล ทับเจ็ดสิบ ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร สร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ โอเคครับ เราดูข้อมูลในเรือ และก็อาวุธในเรือเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราจะไปทดสอบเรือกันนะครับว่าจะสามารถเล่นกับเรือชั้นหนึ่งเนี่ยได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ไปโอเคครับ เรากลับมาในเกม ขอทดสอบความเร็วก่อนแล้วกัน ความเร็วจะถึง ยี่สิบ ไหม ความเร็วเร็วสุดอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ลดความเร็วลงมา อยู่ที่เก้านะครับ ความเร็วอยู่ที่เก้าโอเค ขอดูวงเลี้ยวหน่อยนะครับ เลี้ยวได้เร็วไหม ว้าว เลี้ยวได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ เลี้ยวได้แบบเร็วมากนะครับ เลี้ยวได้ดีมากนะครับ โอเค เราขอทดสอบปืนใหญ่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ ยังไม่เจอศัตรูขอทดสอบก่อนแล้วกัน ว้าว ปืนใหญ่แรงนะเนี่ย ว้าว ปืนใหญ่ดีนะครับ อขอทดสอบจรวดกันดู โอเค ตอนนี้เราโดนโจมตีนะครับ เรียบร้อยครับ หายไปเลยหมื่นสี่นะครับ โดนโจมตีนะเรือเร็วแต่ว่าอาวุธน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ปืนอัตโนมัติของเรายิงก็ดีนะครับ เราเร็วเราต้องใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ครับ เราต้องหลบครับ หลบเติมเลือดก่อน ไม่อย่างนั้นแพ้แน่นอน โอเคครับ โผล่หน้าออกไปยิง อือหือ ปืนใหญ่นี่แรงนะ ปืนใหญ่แรงใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรือเราประกอบไปด้วยกับ เป็นเรือที่มีความเร็วด้วย มันก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะตามประกบเลยครับ ประกบยิงเลยครับ ตามประกบยิงเลยครับ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ สวัสดีปะการังแน่นอน บอกเลยว่าไม่รอดนะ มามอบเถอะไอ้หนุ่ม มายอมซะดีๆ โอเคครับ ก็สร้างความเสียหายที่ สามหมื่นสี่พัน นะ ก็ถือว่าสร้างความเสียหายได้ ได้น้อยนะ ได้น้อย ก็สมกับราคานั่นเลยเนาะ ราคาถูก แต่สิ่งที่ดีเลยก็คือความเร็วเนาะ มีความเร็วนะ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ นะ ในราคาที่ อ่า หนึ่งแสน นะ ราคา หนึ่งแสน ปลายๆไม่ถึง สองแสน ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ แต่ว่าสำหรับตัวผมเองก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะให้ความแข็งแรงเรือมาอยู่ที่ สี่หมื่น ก็ตามนะ อาวุธก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่เนาะ ถือว่าอาวุธไม่แรง แต่ปืนใหญ่ของเขานี่ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาขอทดสอบให้ดูเพียงเท่านี้เนี่ย เอ่อ ต้องขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ